สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถสวยมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จริงๆเนี่ยสำหรับตอนนี้เนี่ยรถเก๋งนะฮะค่อนข้างมีอิทธิพลสำคัญนะครับ เพราะว่ามีคุณลูกค้าหลากหลายกลุ่มนะฮะที่สนใจอยากออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งนะครับและหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นเนี่ยอีโก้คาร์นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้มีอีโก้คาร์เข้าใหม่คันหนึ่งนะครับมาแนะนำให้คุณลูกค้าดู แต่ก่อนอื่นเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามช่อง YouTube หรือว่า Channel ของรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ Attrage นี่อ่านต้องเริ่มเกริ่นแบบนี้ก่อนนะฮะสำหรับตัวที่เป็นปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น All New นะครับหรือว่าเป็นตัว Minor Change นะครับคราวนี้ในส่วนของตัวรถนะฮะเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับสำหรับเทามิทูนี่เขาเรียกง่ายๆเลยครับเป็นสีเทาไทเทเนียมนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะฮะแล้วก็ตัวคิ้วหรือว่าตัวกรอบเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นตัวรองท็อปนะฮะก็จะเป็นไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะครับเดิมๆโรงงานอยู่แต่ว่ามีสำหรับตัวที่เป็น All New หรือว่า Minor Change ของ Attrage นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีในส่วนของตัว Daytime Running Light คู่หน้านะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกอย่างนะฮะก็คือตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับอันนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งหลาย ๆ อย่างครบถ้วนออกมาแล้วนะครับจริง ๆ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Eco Car ซีดานสไตล์สปอร์ตนะครับที่ราคาย่อมเยาออปชั่นเยอะแล้วก็ผ่อนแบบสบายๆนะครับคันนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสำหรับในช่วงนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อโครงสร้างนะฮะไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้รับประกันเลยว่ารถป้ายแดงแต่ว่าราคามือสองนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อ ตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ Eco Car Double Overhead Camshaft นะครับก็จะเป็นตัว สาม สูบเรียงนะครับในส่วนตัวแรงม้าสำหรับตัว Eco Car นะครับก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับตรงนี้เนี่ยในการใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับไม่ว่าจะใช้งานในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองนะครับอย่างเช่นเราพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดนะครับแล้วก็มันเป็นตัวรถสไตล์ซีดานสี่ประตูด้วยนะครับพื้นที่ภายในอะไรเงี้ยมันอาจจะ กว้างขวางแล้วก็นั่งสะดวกนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะฮะสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มแห้งๆเดิมๆรถใสกิ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับดูง่ายๆเลยหัวโช้คนะฮะเม็ดสี คิว ซี อะไรอย่างนี้ยังอยู่เลยโหสวยมากนะครับพวกกล่อง เอ บี เอส นะฮะตัวฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับซีลฝากระโปรงทุกอย่างสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้รับประกันได้เลยว่าคุณลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพยายามคัดสรรตัวรถที่สวยปีใหม่ราคาถูกนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าสามารถออกรถนะฮะทุกคนเนี่ยสามารถออกได้ได้อยู่แล้วครับรายได้ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถออกได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ารายได้ไม่พอนะครับก็หาคนกู้ร่วมหรือว่าคนค้ำก็ได้นะครับหรือสำหรับบางทีเนี่ยเราติดแบ็คลิสต์นะครับเราเป็นคนซื้อไม่ได้แต่ว่าเราเป็นคนค้ำกับคนกู้ร่วมได้นะครับอันนี้เนี่ยง่ายๆครับอยากสอบถามในรายละเอียดการออกรถนะฮะหรือว่าอยากมาทดลอง test drive นะครับหรือว่ามาดูตัวที่ร้านก็ยินดีเลยนะครับร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถนะครับต่อไปเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับในส่วนด้านข้างนี่โหสวยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถซีดานสี่ประตูนะฮะที่ว่ามันเป็นทรงสปอร์ตนะครับมิตซูเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับอย่างเช่นสไตล์พวกรถ เจ ดี เอ็ม อะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะยัดมาใส่พวกรถรถอีโคคาร์แบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเครื่องพันสองหล่อไม่ได้เครื่องพันสองซิ่งไม่ได้เครื่องพันสองแต่งสวยไม่ได้นะครับทุกอย่างเครื่องพันสองก็สามารถทำเหมือน segment อื่นๆได้เช่นกันนะครับในส่วนคันนี้เนี่ยเราพื้นฐานตีปูพื้นให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือใส่เป็นตัวล้อแม็กขอบสิบห้านะครับลายนี้ก็จะเป็น อาร์ อี สามสิบ นะฮะน็อตล้อนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยยางก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ ให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะในเรื่องของตัวจัดทรงจัดทรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเลือกกันที่ร้านอีกทีนึงนะครับแต่โดยหลักๆเลยเนี่ยทรงประมาณนี้คือกำลังสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าล้อแม็กสามารถเปลี่ยนลายได้ไหมได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น Well ที อี อาร์ อี ซี อี นะครับหรือว่าเป็น อาร์ พี เอฟ วัน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับตามความชอบเลยแต่ว่าที่เราใส่เป็น อาร์ อี อยู่ตอนนี้เนี่ยคือกำลังสวยเลยกำลังพอดีเลยนะครับอย่างเช่นเราก็ทดมาทดลองขับนะฮะมาดูตัวที่ร้านนะครับรถรอผลแล้วรถรอรับรถแล้วนะครับที่เหลือเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงได้นะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีรุ่นย่อยเยอะนะฮะสำหรับตัวที่เป็นปี สิบแปด สิบเก้า นะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตข้างนะครับมีการตกแต่งเล็กน้อยนะฮะอย่างเช่นตัวมือเปิดนะครับตรงนี้เป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับมีกันศาสตร์นะฮะนี่คือติดให้มาจากป้ายแดงแล้วเรียบร้อยนะครับตัวสีด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะตัวรถมีการทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็เก็บงานรายละเอียดทุกอย่างให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแต่เดี๋ยวก่อนจากร้านเนี่ยเรามีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ service ตัวรถหมดทุกอย่างก่อนออกจากร้านนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะครับในส่วนตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะส่วนตัวยางอะไรนี้ก็เป็นซีรีส์เดียวกันเลยนะครับอย่างที่อ่านบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบลายนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกลายกันใหม่ได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วอันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับต่อไปเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับในส่วนตัวด้านท้ายนะฮะด้านท้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับก็จะมีตัวสปอยเลอร์แบบตูดเป็ดนะครับหรือว่าเป็นตัว Dark Tail นะครับสำหรับตรงนี้ อันนี้เนี่ยคือติดตั้งให้จากป้ายแดงแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัวแบบ สิบเจ็ด อย่างนี้หรือว่า สิบหก อย่างนี้ อันนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับนี่คือตัวที่เป็น Minor Change นะครับคิ้วฝาท้ายนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวรถสวยนะฮะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับแต่ว่าไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวรถที่เป็นซีดานสี่ประตูแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบ city car สไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าถามว่าห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังกว้างไหมกว้างแน่นอนอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แตกต่างจากพวกตัวที่เป็น ห้า ประตูเลยนะครับก็สามารถเก็บของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะครับเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านนอกตัวรถนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณลูกค้าหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอนนะครับใครสนใจไงติดต่อเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูตัวรถที่ร้านเลยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวออปชันภายในกันต่อดีกว่าครับโอเคครับเราเข้ามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะฮะสภาพภายในนี่นะครับเหมือนเช่นกันก็คือตัวรถทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยหรือว่า safety ที่มาสำหรับตัว Attrage คันนี้นะครับก็จะมี Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ เอ บี เอส ระบบเบรกระบบกระจายแรงเบรกอะไรทุกอย่างมีให้ครบหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อ่านอยากแนะนำเลยว่าทำไม Eco Car เป็น Attrage เนี่ยถึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับมันเป็นรถที่ราคาถูกนะครับแล้วก็ให้ออปชั่นเยอะนะฮะแล้วก็ตัวรถสวยด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะตัวเครื่องเล่นเนี่ยนะครับไม่ใช่แบบแบบปรับ manual หรือว่าปกติทั่วไปแล้วนะครับจะเป็นแบบตัวจอ ดี วี ดี แบบ touch screen นะครับมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้นะครับส่วนตัวแอร์นี่ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะขับสนุกเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอ่าเมื่อกี้อ่านลืมบอกไปเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเพราะว่าตรงปุ่มพวงมาลัยเนี่ยมีปุ่มกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงนะฮะแล้วก็เพิ่มส่งเพิ่มเสียงเป็นขึ้นเป็น channel อะไรอย่างนี้นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยจะมีโลโก้มิตซูที่เป็นโครเมียมตกแต่งเพื่อความสวยงามเล็กน้อยนะครับกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้านะฮะที่เป็นตัว minor change แบบนี้แล้วจะมี central lock เพิ่มเติมมาให้นะครับกระจกปรับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัวระบบ ที อาร์ ซี หรือว่าพวก วี เอส ซี กันล้อหมุนฟรีอะไรอย่างนี้สำหรับพวกรถอีโคคาร์รุ่นใหม่ๆแบบนี้จะมีมาให้ครบนะครับแล้วก็ส่วนออโต้ฝั่งกระจกไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับถัดมาในเรื่องตัวเกียร์กันบ้างนะฮะเกียร์เนี่ยสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง นะครับที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี วี ที นะครับทำไมถึงต้องเป็น ซี วี ที นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเกียร์ยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นออโต้ ซี วี ที กันเยอะแล้วนะครับมันเป็นเกียร์ที่ฉลาดนะครับมีสมองกลไกนะฮะสามารถจำแนกลักษณะของการขับขี่ของ บุคคลได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียร์ที่ฉลาดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยพอเวลาเราต่อเกียร์หรือว่าการการขับขี่เนี่ยสมรรถนะของตัวรถเนี่ยมันจะ smooth มากขึ้นนะครับหนึ่งไปสอง สองไปสามนะฮะมันจะไม่มีคำว่าแบบหรือว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกเลยแบบว่ามันจะสะดุดหรือมันจะติดอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ มันจะลื่นไปเลยทีเดียวนะครับ มีเกียร์ low มาให้นะครับ เกียร์ low นี่คือตัวเกียร์ที่ไว้สำหรับลงเขาหรือว่าขึ้นเขานะฮะเป็นทางลาดชันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆเลยมันช่วยให้ตัวผ้าเบรกของเราเนี่ยยืดอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าสำหรับพอเวลาเราลงทางลาดชันหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะเบรกตัวล้อให้หรือว่าล็อกตัวเครื่องอะไรอย่างนี้ไว้ให้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวเกียร์สวยนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะครับ เป็นกรอบพลาสติกสีบรอนซ์เงิน ส่วนสุดท้ายนะฮะในเรื่องของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แน่นอนอยู่แล้วตัวรถเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ตัวเบาะก็กึ่งกึ่งทรงสปอร์ตนะครับ แต่ว่าตัวปีกที่กระชับเนี่ยตรงนี้นะมันสั้นไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการนั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคนขับนะครับ หรือว่าตำแหน่งคนข้างๆคนขับ หรือว่าห้องโดยสารข้างหลังนะครับ ผมบอกไว้ว่ามันสบายนะฮะ ตัวรถมันดูกว้างนะครับ ถึงตัวรถข้างภายนอกเนี่ย body มันจะดูแบบสั้นๆอวบๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามานั่งภายในเนี่ยโหมันกว้างนะครับ โปร่งนะฮะ ตัว head zone นี่ตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งมีการตกแต่งเรือนไมล์นะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะเป็นตัวสีสีอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้กล้อง pan ให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับตัว low นะฮะคันนี้เนี่ยใช้งานไปแล้ว สามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ถือว่ารถปี สองพันสิบแปด ใช้งาน สามหมื่น นะครับ ถือว่าน้อยมาก ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับ ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานรับรองว่าคุ้มแน่นอน โอเค เราดูตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านมาสรุปให้คุณลูกค้าฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะฮะรถสวยสภาพป้ายแดงแต่ว่าราคามือสองนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาฟังราคากันบ้าง MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะฮะรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับมันย้ำอีกรอบนึงครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะครับ ได้รถออปชั่นเยอะด้วย อีโคคาร์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปกับตัว Attrage คันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษ อยากให้อ่านรีวิวคันไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ